กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านเนาะ มื้อนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องจนฮอดยามมื้อเช้าจนบ่มีบ่อนอยู่อาศัยเลยพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่แลงเมื่อวานนี่ตอนนี้ก็ยังตกอยู่พี่น้องเอ้ย โพดโพว่าฝนตกพี่น้อง ตกแฮงแฮงพี่น้องเอ้ยจากเดินเฮือนซะนี่ก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง อันนี้บนเตียงที่เราเคยนั่งเคยนอนนะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มันบรรยากาศดีดีพี่น้อง ตอนนี้กับฝนยังตกยิมหยับยิมหยับอยู่พี่น้องเอ้ย น้อง อันนี้บ่อนเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะฝนตกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเสือ
จนบ่มีบ่อนอยู่พี่น้องเอ้ย เฮาสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะมื้อนี้พี่น้อง บรรยากาศ ตอนเช้าๆบ้านนอกบ้านนาเฮา ตามโคกตามป่าพี่น้องตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ฝนตกหลังจากฝนตกมาแล้วพี่น้องก็เป็นแบบนี้แหละ น้ำหงตามไร่ตามนาเนาะ สังกะสีกับปลิวไปคนละทีบกะบ่ลมแห้งปานใดพี่น้องเอ้ยเมื่อคืน ใครแน่แต่บ่ลมแห้งเนาะคันลมแห้งกว่านี้ตายเลยบ่มีบ่อนอยู่ หาเก็บถ้วยเก็บชามล้างก่อนเด้อพี่น้อง จานเปื้อนเบิดเลยฝนตกบ่มีบ่อนอยู่อาศัย บ่อนเซาของชะนีพี่น้อง <coughs> ฝนตกเขาเจ้าก็ออกไร่ออกนาแซวๆพี่น้องเอ้ย เฮาสิแกงเห็ดพี่น้อง พี่น้องตอนนี้ยังฝนตกจากๆอยู่พี่น้องเลย อันนี้ทงไฮ่ทงนาป้าพี่น้องเอ้ย ทงไฮ่ทงนาสนี่กับภาคป่าไปพูน ตอนนี้เขาเจ้ากำลังเมื่อไฮ่เมื่อนาแซวๆพี่น้องเอ้ยหลังจากฝนตกอยู่ พี่น้องตอนนี้นะกะ บ้านเมืองเฮาก็ติดโควิดหลายพี่น้องเอ้ย และเขาเจ้าก็งด บ้านต่อบ้านพี่น้องบ่ให้ไปหากัน ตายเลยสนี่ต้องอยู่แต่บ้านพี่น้องสิไปบ้านบ่าวพังลาวก็ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นงดแล้วเพิ่นบ่ให้ไปหากันภายใน14วันพี่น้อง ซ้ำสิอยู่แต่ในเฮือนพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไส ออกไร่ออกนาเบิดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ตอนนี้บ่าวพังลาวก็สิไปไสก็ไปบ่ได้คือกันพี่น้องสิมาบ้านเฮาก็มาบ่ได้เนาะเพิ่นว่า อันงดโรคโควิดก่อนเพิ่นว่าภายใน14มื้อพี่น้อง อัน บ่ว่าอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องอยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะ ประเทศเฮาจั่งใดก็ให้ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองดีๆเด้อพี่น้องเด้อไปไสก็อย่าลืมใส่แมสปิดปากพี่น้องแล้วก็ล้างมือให้สะอาดๆเนาะ สู้ไปด้วยกันพี่น้องเอ้ยจั่งใดเราก็ต้องสู้เนาะเราเกิดมาแล้วพี่น้องมาเป็นมนุษย์คือกันเนาะก็ฮักแพงกันสุผู้สุคนสุหม้องสุบ่อนเนาะ ก็ ชะนีก็ขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆทุกคนเนาะ ชะนีก็สิสู้คือกันพี่น้องสู้ต่อไป เพราะว่าเรายังมีลมหายใจเราต้องสู้พี่น้องเอ้ย ท้อได้เนาะพี่น้องแต่อย่าถอยเด้อพี่น้องเด้อ สู้ พี่น้องเราก็มาปิดบักพริกกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ ปิดหมากพริกขั่วพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเอ้ย
เขาแม่พี่น้อง
ตอนเช้าเนาะ
บรรยากาศตอนเช้าๆ
ในบ่หุงนี่ก็จักเป็นหยังจังบ่เอาไปกะ
บ่แม่
มาไว้ในถ้วยนี่จังว่ามันก็เกิดได้นี่แล้วก็ตายแล้วมีแต่ว่าสิเอาไปกะไปกะบ่เอาไปจักที
<laughs> เขาแม่ว่านับถั่วสิเกิดแน่นะ
ไหวไปไหวมาแล้วมาไหวแต่ในตู้กับข้าวมีแต่พิษ
แม่
มาบาดแต่แนวกินโอ้ย
แม่ น
แนวกินเขาเอายังเด้มางุมก่อนมาเบิ่งก่อนได้มาหุงอีกแล้ว
อันเก่านะบ่ ถ้วยเก่า
ไปกะเอาไปกะแล้วนี่ คนกระตกเป็นสะสะจักสิไปปลูกต้น โอ้ยพี่น้องบ้านเมืองเอ้ยมาเบิ่งซอยหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่
จักเสียจังได กล้าได้มาหุงว่ามากล้าใส่ถ้วยไว้พี่น้อง
พี่น้อง มันก็สิเกิดอยู่ในถ้วยแล้วเนาะ
ตั้งแต่เกิดยังบ่ได้เคยเห็นจักเทื่อ ก็มาเห็นแต่ซานี่นี่แหละพี่น้อง
ว้ายตกตารางเลยสิหมากงามๆ
ว่าออกมากะสิหาขัวในมาอื้อหมักแตงของพี่น้อง
กลัวเห็นยังแม่
ขัวใส่สูบเพชรพี่น้อง
ฮะพี่น้องเขาแม่น่ะสิขัวในบักแตงใส่สูตรเฮ็ดพี่น้องใครเคยเห็น
บ่เอาไปปลูกจักเทื่อสิขัวมื้อนี้ล่ะ
สิขัวให้มันเบิดเลยแม่นบ่
เออ
สนี่ก็สิปิดบักพริกอัน หัวไว้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฒ่าแม่เพิ่นอยากขึ้นเฮือนแหละพี่น้อง เพราะว่าเดือนหกเดือนหกอ่ะเดือนหกเคาะแฮมเลยเนาะแม่
เออแฮมสามคำ
แปลว่าสนี่สิขึ้นเฮือนน่ะแฮม3ค่ำพี่น้องเอ้ย ก็สิเว้าเอาแต่ในบ้านเฮาเองนี่แหละในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้
เป็นโรคเป็นภัยพี่น้อง
แม่น เพราะว่าเขาบ่ให้หมู่บ้านอื่นมาปนเนาะ ก็สิเว้าแต่ในหมู่บ้านเฮาล่ะก็สิขึ้นเพราะมันแล้วๆนะพี่น้อง
โรคโควิดก็มาใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น สนี่ก็เลยสิขัวไว้พี่น้องขัวตำไว้เนาะ
จักสิอยู่ไปหอดไสแหละจักว่าสิได้ตายปลาพี่น้องก็บ่จักเลยโลกก็มาพอโลกบาดพี่น้องเอ้ย
ต้องเก็บโตพี่น้องเก็บโต เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะหมู่บ้านต่อหมู่บ้านเพิ่นก็บ่ให้ไปหากันพี่น้องเพิ่นให้งดซะก่อนภายใน14มื้อเนาะ อ้าว ไปบัดมา โห น้องอาเนยพี่น้องเอ้ย บ่โลขึ้นมาจะตื่นเบิด
มาก็บ่เว้าบ่ปากแท้เดียวนี่บ่ แม่ได้ว่าคนสิมาลักหยังสิดอกเสียงเติ้มเติ้มขึ้นมา
เอ๊ะเสียงหัวเสียงหัวอยู่ข้างกกเสาอีก
โอ้ย
น้องอาเนย เอ๊ะ
ได้ว่าคนสิมาขโมยแม่ใหญ่จื้อจะดอก
<laughs> ไผสิมาขโมยอะหยังแม่เอ้ยนี่กระท่อมน้อยเปียกๆไผสิมาขโมยอะหยังเนาะ
มันมาขโมยนี่แล้วนายมาอื้อบักแตงนี่แหละ
เขาก็ขี้คร้านปลูกเนาะพี่น้องแต่ขนาดสนี่ยังปลูกไว้ในถ้วยอยู่ <laughs>
โอ้ยไปหานี่ โอ้ยไปหาเบิ่งดูสิมาม่ำอยู่บ่อันเอ้ย
อย่าแข่งฝน อย่าแข่งฝนลูกหล่า อย่าแข่งฝน
ข้างนอกได้ลูกหล่า
อ่ะ สบายดีป้าลุงก่อน
มันแดดมันนายนะ
สบายดีป้าลุงก่อน มันแดดมันนายพี่น้องเอ้ย ว่า
อุ้ย ฝนตกฟ้าลง จะออกไปเหียง
มันแสบ มา มาสิจับบักพริก น้องเนยสิจับบักพริกนะ เคี้ยวมาเอานะ
ยังอยู่บ่น้ำต้มข้าว เบิดแล้ว มีแต่น้ำอ่อน
ป้าพี่น้อง ฝนยังแห้งตกแฮงเป็นแฮงเลยพี่น้องเอ้ย ตกตั้งแต่เมื่อวานนี่ เบิดคืน ยามมื้อเช้ามายังตกอีกอยู่พี่น้อง มื้อนี้ไปไสมาไสบ่ได้ดอก ฝนตกแบบนี้พี่น้อง บรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศโคตรดีเลย ให้พี่น้องได้เห็นเนาะ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮา ว่าเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าฮ้องหึ่นๆ อยู่พี่น้อง ชะนีย้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดีพี่น้อง